ผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เช้ากับเย็นนะเป็นเวลาปลากระพงกินดีที่สุดนะครับ ไปหากระพงตัวแรกกันครับไป สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Beer Thungmaha อีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็น อี พี แรกนะครับของปีนะครับ ก็ทีแรกนะ เมื่อวานนะผมไปลงอินซีนะเพื่อนๆก็กะเป็น อี พี แรกนะครับ โห สามสี่ตัวนะครับ แล้วตัวเล็กมากนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะเพื่อน ก็เลยตอนเย็นนะครับ มาในคลองนะ เป็นคลองทุ่งมหานะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาหาคลิปปลากระพงนะครับ ครับผมก็หาปลากระพงตัวแรกด้วยนะครับของปีนะครับ อ่า ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ปีใหม่นะครับ ขอเป็นชุดเบสก่อนนะครับ ก็เป็นคัน Airgear Titanium นะครับ ยาว เจ็ด ฟุตนะครับ ท่อนเดียวนะครับ ก็เอา weight สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ เผื่อไว้งัดปลาด้วยนะครับ ครับผมก็ประกอบรอก Airgear นะครับ Spiral นะครับ อ่า ตัวเขียวนะครับ รอบ เจ็ดจุดสาม นะครับ ลูกปืนประมาณ หกบวกหนึ่งนะครับ หรือเจ็ดลูกปืนนะครับ อ่า ส่วนสายนะครับที่ผมใส่มาเป็นสายเก่านะ แต่ว่าเป็นสาย Revolution นะครับ พี หนึ่ง นะครับ อ่า ตัวนี้ถักเก้านะครับ ก็ผมใช้นานแล้วนะ อย่างม้วนนี้ก็ผมก็ใช้นานแล้วนะครับผมก็ขึ้นขุยย่างนะครับ ก็ส่วนเหยื่อนะครับ ก็เป็นแก๊ป เก้าห้า ดี นะครับ สีเขียวนะครับ ก็ดำอยู่ประมาณ อ่า เมตรถึงสองเมตรนะครับ อยู่ที่เราจะสร้าง action มันด้วยนะ ก็ส่วนมากผมจะสร้างเป็น action เป็นเคาะนะครับ เคาะหรือว่า jerk เบาๆนะครับ แล้วพอสักพ้นระยะที่เราคิดว่าไม่มีปลาเงี้ย เราก็กอเฉยๆนะครับ อ่า ผมจะเน้น เน้นตีหาที่มันนอนอยู่นะครับ หรือว่ามันหลบซ่อนรอกินเหยื่อนะครับ ผมจะเน้นตีนะครับ ตามแอ่งน้ำนะครับ ตามข้างพาไม้อะไรเงี้ย ตามแนวหอยอะไรเงี้ยครับผม ก็เบ็ดเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ เบ็ดเดิมนะครับ เอาอยู่นะครับ ก็ลองมาหลายปลาแล้วด้วยเพื่อนๆ ครับผมก็ อี พี นี้นะครับ เย็นๆนะเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเวลาน้อยนะครับ ผมชอบมาเวลาน้อยมากนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะ เพราะกลางวันมันร้อนมากด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เช้ากับเย็นนะครับ เป็นเวลาปลากระพงกินดีที่สุดนะครับ ผมนี่เห็นพระอาทิตย์ไหม จะลับขอบฟ้าแล้วนะ <laughs> ก็นี่เป็นประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมงครับ อ่า เป็นคลองทุ่งมหานะครับ ก็เดี๋ยวจะไหลลงไปนะครับ ไปแถวราวหอยนะครับ แล้วก็ตีตามแอ่งน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำลงจะสุดแล้วนะเพื่อนๆ น้ำลงเยอะนะครับ อ่า ครับผม ไปหากระพงตัวแรกกันครับ ไปไอ้น้องเข้ามาตกปลาด้วยนะเพื่อน ไม่กินเลย ขับยากเลย อืม มันหมุนยากเลยใหญ่อะ ข้างบนก็เงียบมากอะ เงียบเลย ไม่มีปลาขึ้นเลยข้างบน แต่ดูร่องนี่หลา ก็เรือไหลมาติดพอดีนะเพื่อนๆ มันเป็นร่องน้ำนะครับ ผมจะลองตีดูนะครับ โดนนะเพื่อน โอ้โห อยู่ในร่อง โอ้โหโอ้ย เหมือนขาวนะ โอ้ย ขาวนะเพื่อน โอ้ยโอ้ย กินตื้นๆเลยนะครับ โดนแล้วฟุ้งอ่ะ ไม่มี โอ้ย โอ้ย กินตื้นๆเลยเพื่อน โอ้โห หืมติดหัว อืม โอ้ย มัน โดนนะครับ ปลดล็อกนะครับปีนี้ ลงตัวแรก โอ้โหเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเพื่อนๆก็เป็นกระพงขาวนะครับ ตัวแรกนะครับของปีนะครับ ก็กัดเหยื่อเป็นแก้วเก้าห้าดีนะครับสีเขียวนะ เห็นไหมครับเบ็ดเดิมนะเพื่อนๆก็เบ็ดเดิมนะเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับเอาอยู่นะครับ ครับผมก็ตัวแรกนะครับของวันนี้นะเย็นๆนะครับ ก็ หาตัวต่อไปครับเพื่อนๆ ไป ไม่เป็นไร มันจะมีตัวเดียวจริงๆเหรอเนี่ย <laughs> ครับก็หมดเวลาแล้วนะเพื่อนๆ ก็เวลาน้อยนะครับเราได้ตีได้น้อยนะผมไปย้ำในแอ่งนั้นเยอะด้วยนะครับก็มันมีตัวเดียวนะครับ ครับผมก็วันนี้นะครับเป็นแต้มเดียวนะครับพงขาวนะ ไซส์ประมาณสองกว่านะครับสองนิดๆนะ ครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อแก๊ป เก้าห้า ดี นะครับสีเขียวนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปปีนี้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ยอมยุงมาแล้ว